เชื่อไหมว่าสิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งกลัวที่สุดเลยนะคือการที่ครอบครัวพังทลายลงไปเพราะตัวเอง ยิ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยเงินค่าเทอมลูกก็จะหมดไปกับค่ารักษาของผมเลย ผมมีคนรู้จักนะครับเป็นพนักงานประจำตั้งใจเก็บหอมรอมริบมาอย่างดีเลย สุดท้ายปุบปับเป็นสโตรกเฉย เชื่อไหมว่าเงินเกษียณทั้งก้อนไปหมดเลยนะครับผมอายุ 37 นะครับ มีลูก 2 คน ตอนนี้ผมเป็นคนหาเงินหลักของครอบครัว เกิดว่าผมเจ็บป่วยขึ้นมานะครับ ผมก็ต้องมั่นใจได้ว่า ผมจะต้องไม่เอาเงินค่าเทอมของลูกๆนะครับมาจ่ายค่ารักษา แล้วถ้าผมเกษียณหรือว่าเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาตอนนั้นนะครับ ลูกๆก็ยังต้องได้ใช้ชีวิตที่ดีของเขาต่อไป ดังนั้นนะครับ การมีประกันชีวิตและสุขภาพดีๆสักตัวเนี่ยสำคัญมากๆนะ ยิ่งถ้าวงเงิน IPD นะครับเพิ่มเป็น 2 เท่าได้ถ้าเจอ 7 โรคร้ายแรงเนี่ยยิ่งดีเลย ผมเลยเลือกวางแผนประกันชีวิตล่วงหน้าไว้ด้วย ประกันชีวิตและสุขภาพพรูเหมาเหมาดับเบิลชัวร์ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับที่ดูแลผมยาวจนถึงอายุ 85 เลย มีเหมาจ่าย IPD ค่ารักษาสูงถึง 2 ล้านบาท ให้ความเจ็บป่วยของเรานะครับไม่กระทบเงินเก็บ แล้วก็ไม่เป็นภาระของลูก อยากชวนนะครับวางแผนสุขภาพตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ลูกได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจในอนาคต อยากวางแผนล่วงหน้าคลิกเพื่อทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสิครับ